ตั๊ก ศิริพรรู้สึกท้อฝากข้อความถึงรัฐ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น และไม่มีทีท่าว่าจะลดลงแต่อย่างใด เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ทำให้ล่าสุดนักร้องสาว ตั๊ก ศิริพร ทนไม่ไหวลุกขึ้นมาส่งเสียง หวังว่าเสียงนี้จะไปถึงรัฐบาล โดยได้โพสต์รูปมีข้อความว่า หนึ่งชีวิตมีค่ามากกว่าที่คุณคิด เขาอาจจะเป็นแม่เด็ก หนึ่ง สอง หรือ สาม คน หรือมากกว่านั้น เขาอาจจะเป็นภรรยาหรือสามีที่ดีของคู่เขา เขาอาจจะเป็นครูที่มีเด็กๆรัก และชอบเรียนกับครูคนนี้มากที่สุด และเขาอาจเป็นเสาหลักที่พึ่งของทุกคนในครอบครัว เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนสุดท้ายของครอบครัวที่เหลืออยู่ เขาอาจใกล้ได้แต่งงานกับคนที่เขารัก เขาอาจกำลังได้งานที่ตอนนี้หาได้ยากเหลือเกิน พวกเราร้องขอวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ประชาชนควรได้ฉีดฟรีเร็วที่สุดเท่าที่รัฐจะทำให้พวกเราได้ อย่าทำให้ประชาชนต้องเสียคนที่เขารักไปมากกว่านี้เลย เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามากดหัวใจให้กันรัวๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ